เปิดกล้องมาตื่นมาอีกเทื่อพี่นเราไหยเนาะคุมยังไม่ได้อุ้มอยู่พี่นเอาไหมแต่ว่าไม่ได้เป็นยังไงว่าบุญก็นไงแต่ว่าเมื่อนี้อดเอากันอื่นพี่นเราไหยอืออุ้มนั่นอื่นนี่ยอบสบายแล้วพี่น้เราไหมกูพู้อีพฟองัวแนมด้วยนั่งเลยเห็นเลย z o o มกันพี่นเรา zoom กัน เดียวมาแล้ยมาไปดิพวกนี้พี่น้องเอ้ยคนละบลพังคือเก่านาเอ้ยมาเดี๋ยวคุณพ่ออยู่พูนลูกลับเอ้ยเอ้ยลมกระแหงอีดีพี่น้องเลยเนาะอ,อยู่ในเพื่อนนี่กันลมตีอันนี้บุบบบุบบตีเฮืนก็ได้ปิดฝ้านอนเลยเพราะว่าเพื่อนมันไมีฝ้าเนาะมันก็นลมขเลานะมลมขาแห้งพี่น้องเลยลมเขา Bao bông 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 được bông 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 lộ bông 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 nào bông วะอ่าเียานุมนี <c ười>. <c ười> ่อาบน้ำไลยลูกเฮ้ยเฮ้ยคือเียานุมอี่แหละอากาศหนาวพห่นไหมดิดน้ำลายเลยดิดน้ำลายบ่เฮอดอาวเ้ลูกอดอา อดเอ้าวเนอะอดเอาเด้อเดี๋ยวพ่ออุ้มไหมลูกเนออีพ่อไม่ได้เป็น่ยังไงลูกใช้ด่ายได้งไงลูกด่ายถึงพูดแนี้ยนีพ่อแนี้ยพ่อไม่ได้เห็นเลยไม่ได้เห็นเอ้ยเอ้ยนางเอ้ยเอ้ยนางเห็นก็บพราะนีไรเอ้ยเอ้ยเอ้ย đi ơi, hết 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 con hết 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 nào hết hết Nào hết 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 Nào hết hết Nào hết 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 ý hết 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 เอออดเอาเนอมือเนอะพ่อจะอุ้มเนอะมือเนอะมือเนอะนั่นหรือ <c oughs> mm ีห hmm ล่าไปหาทัว hmm ร์บ <c oughs> mm ้างพวเนี <c oughs> mm ่ยพวนีย <c oughs> mm ังให้อุ้มมือเนอะลูเนอะเออน้ออีพอเช้าแล้วอีพอไม่ได้เป็นยังแต่ว่าอดเอามือเนอะนเ่นหรือเนอะเอ้ย เอ้ยมีพอไปมีอาการยังลูกเอ้ยมีแต่อาการกินทอดู <c oughs> มีแต่อาการกินทอดลูกกินนี้นี่อย่าก,กุมลูกเลยนี่ <พอ S 2> นเนาะเนาะลูกเนาะเฮ้ยเนี่ยมหาสาวเป็นตายแตาเอ้ยให้พ่อดงเห็นโควบอลหายเห็นพ่อยอยู่บนลูกไป เห็นอะไรพอก็อุ้มไปเชื่อเลยว่าเครียดบ่ลูกเครียดว่ะยีหลานเครียดบ่ลูกหฮึเครียดยังพอยังเครียดกับลูกอีกหว่าพี่พ่อยังเครียดเลยเนียมนะจ้าเชยยี่นี่เนียมนะจ๋าเชยเนาะอ้าประชดใจพ่อชอบมานี่พ่อหน่อยใจแล้วพูดโอ้โหพ่อพ่อหน่อยใจแล้วึ เฮ้พี่พี่ปล่อยพี่ปล่อยพี่ไฮะปล่อยพี่ช่วยแล้เห็ุนั้นดวงใจวะดวงใจว่าเรอะวะเฮ้ยดวงใจนี่นี่นี่นอนยู่ชุ่มนี่นมพัดวีวีนี่มาลูก่ะอยากาห้องพอเลยใารู้สาห้องก็พอเลยค่นาบอเมื่อสองมื้อเายังไม่กอดลูกสาวอยู่นี่มาลูกวา เอ้ยเฮ้ย้ย้ยเมาดูวะคันมาเบามาดูมาขันมาเบมาเฮ้ยขันมาเบาว้ไบ้เบ้แล้วไปสามเมตรหนึ่งไว้ขันมามาไกลหรกสามเมตรไลเอ้ยสามเมตรหนึ่งมาไหม

เนี่ยผิดปออีบอ่ฮะไม่รู้บันสาวประตูบอกแกเข้ามาเออื่นปอผิดปอเป็นยังขลัามปอบันสาวเพิ่งหมตักเข่าเออก็ยังตักที่เป็นกระชอบอยู่น่าดูนะนอะ

เฮ้ยยายบุเรมีพอพลีมือน uh, yeah, really mm hmm. ี่นาะห้องเช่าแน่ๆแล้วกับบัอุ้มเน่ยน้อยใจแล้วบนมือลูก็เฮ้ยอดเอาอดเอาลูกดีพออุ้มดีพออุ้มใช่ใช่ได้ยังไง่ึนี่ไต่ไม้นี่มาดูว่าอ่าอย่างนอนน่ะห่ากระตือเมื่อกี้นี่อ่ากระตืนมาดูว่าเอ้ยอ่า ยื่นหลังเดียวแต่เอื้อนใช่กันใช่่าลูป่าวเอ้ยป่ายื่นหลังเดียวแต่เอื้อนใจ่กันป่าเฮ้บ้าดุเอ้ยป่าวเฮ้ยเมยห้องแน่แล้วบ้าดุเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเฮ็ดใจใจพอแต่ลุเฮ้ เบอ่งแวคอ้าวคุณเพลบอกอย่างนี้นะ่ะ <c oughs> คุณช่างว่าี่มาดูว่คุณช่างว่าเอมาพอจิตัดผมเห็นไหมนะพอจิตัดคุณช่างาาออกเห็นไหมยงปงไหมมะไปหาเราบอสบอกอืมอาเฮ้ย เห็นบ่ะว่ะอยู่คนะฟาฟฟังพ evet well ี่น้องเลยนี่จะ z o มมาจนว่าชุดผ่ามันสีไล่ยล้วัอง o o มไหนลาไล่กับจำเป็นแน่นะเฮ้ยมืออื่นพออุ้มนี้มืออื่นนี่ลูกเอ้ยมืออื่นพออุ้มได้แล้วมืออื่นนี่เด้อเฮ้ยมืออื่นพออุ้มมืออื่นนี่อดบไายแล้วเหอะไรเห็ุไรทุ่ยใจพอทุ่ยใจพอเหตุอะไร cha, một bài mười hai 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 Ơi hai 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 Nhìm nữa Nhìm Nhìm gần lộ Nhìm gần Thấy Bà đi nhìm bà đi bà Bà đi nhìm đi bà đi Như này đó cái này của má Như này là bà Bà là dao nó là bà đi Ừ Ừ là nào không có đụng Đôi chà Hãy ôm Hãy ôm Ao vậy? Ao vậy, mẹ. Phong yang, mẹ. Bố sao. Ao vậy? Ao vậy. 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 đấy đâu, ơi, vậy. Ao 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 vậy. bây giờ Ao vậy. Ao vậy.

nên đi ác ừ, Ô, ui. thấy, thấy, đi? Yeah. ba đi? Ui. Hey. Rồi Hey. Hey. Yeah. <cười> <Somebody>? <cười> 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 hey. hey. Oh. นี่ก็บหกหกมีกเจ็ดของเพื่อนนี่รถเข็นอันนี้ก็อันนั่งอันกอ็อูอูปไปนอนบ่อูนะมังขี้กนน็นอนมังขี้กบ็นบนอนกนะับนอนเนี่ยสีได้หมุนไปนะั่งดูเนาะไปนอนเนี่ยชีได้หมุนไว้นั่งดูเนาะนอนอยู่แต่ว่าเพื่อนมึขงข่อมนะเพื่อนอย่างเอาตีมันสอดของมากเลยือนี่นนะนละ นงเอ้ยนังหัวล้านังหัวล้าเกินมึจังหัวล้านมีผมมันนี่ว่าม้บ่อมันนี่ือเห็ดกินจแาก็องอยากไปน่ายายอยากไปน่าแล้วบ่บ่เห็้อะไรแล้วก็บบู้บ่บ่โอ้ยดาบอยากไปเด้บ่

ฮะพออุ้มนี่แก้มจมุนโนดดูเลยแก้มจมุนโนดไอ้พออุ้มนี่ฮึแก้มเจ้าสีแดงอยู่พออุ้มนี่นั่นลูกีพออุ้มนี่แก้มแดงโนดเบิ้งชาเล่น่าเบิ้ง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 เฮ้ยเขีนเหล่ในกระตวดทำไมนี่วะ อปี่เรมาลูกเกลื่อนเลยเกือบจะเท่นี้เ,เห็นไหนเนี่ยมเห็นบ่าวจะเห็นห้องใช่ไหมลี่ลี่อยู่ในถ้ำเพ่อบนบ่นางเอ้เลมพัดให้นไห ลมพัดอ,อันนั้นอันนี้โอ้โหเต้นเนาะจ๊ะเจ๊ะเฮ้ยเห็นอะไรป่ะลูกเห็นพ่อยีบอเห็นไก่ยังเห็นไก่ยังเห็นชื้นแ่บอีิล่าเห็นไก่แล้วบ่ะลูกฮึอ่าน้ำลายเล่นน้ำลายอีกแล้วเห็นน้ำลายอีกแล้ว เฮ้ยดาเห็นไก่แล้วบ่คุณได้พ่อห้าคุณอ่ะวันนี้จะได้ทหารคุณได้เออเม่แนมไปช่างหมองนอนน่ะอยากนอนน่ะบ่ฮึมาดูบอไปเปม่แนมหมองนอนเฉยอยู่นี่มาดินน้ำข้าวพอดิมาเล่นน้ำกันเลยอันนี้การทั้งอยู่ไก่ยังมาล่นน้ำกันอันนี้มาดูฮึ ninh ninh cổng. Bất cái hết cổng. Hãy. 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 non Hãy. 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 ừ, Ừ Ừ Hãy. rồi, Hãy. Hãy. ừ, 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 อ้าเนี่ยมึงอืออยากนอนบ่อ,อยากขี่รถเข็นบ่ลูอกอีหลา่าขี่รถเข็นบ่ขี่ตัวไหนหรุอีหล่าขี่ตัวไหนตัวยู่บ่คือตัวอันเป็นวงกลมนี่บ่ฮะวงกลมขายงบเทิงเออ,อตัวน,นี้ขายงบเทิงพี่น้องเลยเอาผ้าเนื้อใส่เออเอาผ้าห้องตัวนี้นั่นขี่นอนได้อยอ hey, เห็นหรุเห็นหรุบ่เห็นหรุบ่จ้ะ

ไปไปอยู่ในห้องไปย่ากับเมยไปอยู่ในห้องกับเม์ไปกอาบน้ำก่อนยอดเลยมือนก็ถ่ามื่ออื่นบ่ถ่าถ่ายอมืออื่นบ่หาอยากนอนเนี่หาหมดก่อไม่อยากนอนเนี่ไห ให้พ hmm? e so ่ออยู่ไกลนะหืออีหลินพ่อเราบอบอจะเช่าคุณฮึ่มคือเช่าคุณนี่มาหน่อยว่าอืออือแนมันอยู่บ่ลูกเห็นยังบ่พ่อไม่ได้มีอาการใดๆบ่พ่อไม่ได้มีอาการยังพ่อน่ะพ่อปกติไม่ได้มีไม่ได้ปวดหัวไม่ได้เจ็บคอบ่ มีพอม่ได้เจ็บหัวไ่ได้ปวดหัวบ่ได้ปวดขอมีแต่นอนบารับอเนี้กินนอกลูกก่อนลูกนี่นอลลกเนาะเฮ้ยเบิ้งเบิ่เบงห่ะแม่เบิ้งหงาเป็ีนเป็นังไงอือคือคือบขุยบยันือกฮ่พาไปปะแล้ว พี่ชื่มมไหก่อนเฮ้ยพาไปป้าแล้วพี่มหก่อหืมาวพี่บันเงีบัยให้พ่อนียพสพ่อุบปุ๊บปุบปุ๊บฮุยู่ไรจักรนนะอยู่ชุุน่ะอือหไปเูไปไปเข้าห้องไปเข้าห้องไปลูกไปเอ้ยเ้ยเไปเข้าห้องไป ไปไปเร็วเร็วเร็วกาห้องไว้ลูกไปนอนห้องเราเด้อมันหนาวเด้อลมนี่พี่น้องไงพวกอ๋ขี้พุนอัดประตูตัวนี้เด้อป่ะเลยขี้พุนมันพัดเข้ามาเลยพวกลมพี่น้องเนาะเฮงขนาดอู้หูเนาะพเนอนเหรอวะนอนชุ่มชุ่มชุ่มเพียง Ừ. Bạn. thêm em khảo tiếng họ. Thế em khảo tiếng họ thì khảo hỏng lục quá. Ok cha Khảo hỏng bé. Khảo hỏng bé. Sẽ bài đi. Sẽ bài đi con. Thứ cha. cha con. Đấy. cha. cha โอเคสำหรับพ okay. ี okay. so But, uh, evening, right? ่น okay. ้องเลยสำหรับคลิปนี้กะยังอยู่คนลเราฟังอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะอ่าขอบุณบม่มีอาการจริงหรอกพี่น้องเลยแต่ถ้าจะอุ้มก็อุ้มได้อยู่แต่ว่าอ่าอดเอาอีกจังมือก่อนพี่น้องเลยเนาะอ่ะสำหรับนี้กะไปแล้วพี่น้องเลยขอบุณขอบคุณเพื่อนพี่น้องเด้อเนาะที่กลังติดตามนะครับชมพี่น้องเลยสำหรับนี้ไปก่อนพี่น้องเลยเนาะสบายดีอดเอาอีกมืออื่นเนาะมืออื่นพออุ้มแน่นอนเฮ้